ในบ้านก่อนนะคะด้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียวนะคะ
คงจะไม่ต้องมั้งครับเดี๋ยวผมไปรอในรถจะดีกว่า
นวลชงกาแฟให้นวลโชคด้วยนะ
ถ้าคุณด้ารู้เข้านะ บ้านระเบิดแน่เลยว่ะ
แหมกลัวเขาหงอเชียร์ แล้วที่เอาดอกบัวไปให้เขาบ่อยๆอ่ะ จะเอาไปขอขมาลาตายไง
มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแล้วก็ความเคารพอย่างสูงเว้ย ถึงยังไงสีชมพู มันก็เป็นสีแห่งความรัก
<laughs> พี่หินยิเกว่ะ
เดี๋ยวมึงโดนถีบไอ้ก้าง
<laughs> นี่พูดผิดพูดใหม่ได้นะ ดอกบัวเข้าไว้บูชาพระ
แต่ถ้าเขายอมกูนะ กูก็ยอมบูชา
เห็น มาคุยกันหน่อยสิ
ไอ้ก้าง เตรียมโลงให้กูด้วยนะ
เมื่อคืนที่คุณด้ามาทำไมไม่บอกเธอว่าผมไม่อยู่
ผมพูดตรงๆนะครับว่าผมอยากเจอคุณด้ามั่งผมไม่ได้เจอเธอมา2 เดือนแล้วนะฮะนะ แล้วคงไม่มีโอกาสแบบเมื่อคืนนี้อีกแล้วอ่ะ
ก็แล้วที่รถของเธอเสีย
อ๋อผมไปถอดโรเตอร์จากรถของเธอเองครับ
ไม่ดีเลยนะหิน แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำเลย ผมขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่คุณจะใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเธอ
ผมทราบครับว่ามันไม่สมควร แต่เมื่อคืนผมก็ตามไอ้ก้างมานอนเป็นเพื่อน แล้วผมก็ออกมานอนข้างนอก ผมอยากใช้เวลากับเธอ อยากอยู่ใกล้ๆเธออีกสักนิดนึงนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านี้เลยนะฮะนะ
จริงจังสักแค่ไหน หรือเป็นแค่การแสวงหา หรือลองเล่นๆ
ผมไม่ได้ลองเล่นครับ ผมจริงจัง ไม่งั้นผมคงไม่กลัวเธอหงอเหมือนอย่างที่ไอ้ก้างมันบอกหรอกฮะ
ถ้าคุณตอบอย่างนั้นผมก็สบายใจขึ้น มันก็น่าแปลกนะ ผมไม่เคยคิดเลยว่า คุณด้าเคยจะโตเป็นสาว แต่ในความรู้สึกของผม เธอเป็นแค่เด็กเล็กๆคนหนึ่ง แต่ผมขอบอกให้รู้ไว้ซะก่อนนะ อย่าทำให้เธอชอกช้ำเลยแม้แต่หนเดียว ผมไม่ขู่ ผมไม่ห้าม ผมไม่ทวงบุญคุณอะไรทั้งนั้น แต่ขอให้ทุกอย่างอยู่ในขอบเขต ขอให้ทำทุกอย่างโดยเห็นกับหน้าผม และขอให้ทำทุกอย่างโดยเห็นกับการเคารพนับถือซึ่งเรามีต่อกัน
คุณด้าดูมีความสำคัญต่อน้าโชคมากเลยนะ
สำคัญเกินกว่าที่คุณจะคาดคิดด้วยซ้ำไป เธอสำคัญกับผมมาก สำคัญซะจนผมยอมที่จะแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมเพื่อเธอ เธอสำคัญมากจนผมสามารถที่จะแลกแล้วก็ยอมตายแทนเธอได้ด้วย
นี่ถ้าเผื่อผมไม่รู้มาก่อนเนี่ย ผมคงนึกว่าน้าโชคเป็นพ่อของเธอนะฮะ น้าโชค นี่หมายความว่า มันเป็นไปได้ไงฮะเนี่ย
คุณเข้าใจอะไรได้เร็วดีนี่
ผมสงสัยท่าทีของน้าโชคกับคุณด้ามานานแล้วล่ะฮะ มิน่า คุณด้าถึงเหมือนน้าโชคนัก ผมว่าโลกเรานี้ยังมีเรื่องที่คาดไม่ถึงอีกเยอะเลยนะครับ
ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ผมเคยหวังมันนาน เคยคิด ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นเรื่อง จริง
ทำไมน้าโชคไม่บอกคุณด้าล่ะครับ
บอกไม่ได้ ผมทำลายโลกและชีวิตที่ส่วนตัวสวยงามสูงส่งของเธอไม่ได้
แล้วนี่มัน เกิดขึ้นได้ไงฮะ คุณหมอพลอย
หมอโชติกับหมอพลอยเป็น ตากับยายของคุณด้า
งั้นก็แปลว่า คุณเพชรนะฮะ
เห็น ผมขอให้เก็บไว้เป็นความลับ ผมยินดี ผม เต็มใจ ที่จะแอบชื่นชมเธอ แอบมองเธออยู่แบบนั้น ผมไม่มีวันที่จะคิดฉุดเธอลงมาอยู่ในโลกของผม เพราะไอ้โลกของผมเนี่ยมันถูกทุกคน พวกมันทุกคน ระบายสีจนมันโสโครก
ผมเข้าใจครับน้าโชค ผมเข้าใจฮะ ผมจะช่วยน้าโชคปกป้องเธอให้ถึงที่สุดครับ
ขอบใจ
ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
รูปของพี่ชายคุณชนะเลิศได้รางวัลที่1ได้เงินรางวัล 5,000 ปอนด์ และยังได้นำไปแสดงที่สถาบันศิลปะของอังกฤษอีกด้วย
โอ๊ยจริงเหรอคะเนี่ยดีใจจังเลยค่ะคุณพัฒน์
เรื่องน่ายินดียังไม่จบอยู่แค่นี้นะ ฉันนั่งก่อนครับ
ค่ะ แล้วมีข่าวดีอะไรเหรอคะ
ทาง The Royal Photographic Society เนี่ยเขาได้เชิญพี่ชายคุณเนี่ยให้ไปร่วมงานด้วย เป็นหนึ่งใน12ช่างภาพจากทั่วโลกเลยนะ ชาวเอเชียนอกจากคุณศิลาแล้วเนี่ยก็มีชาวญี่ปุ่นอีกคนเดียวเท่านั้นนะ
อุ้ย งั้นไม่เห็นก็ดังใหญ่แล้วนี่สิคะ โชคดีจังเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่โชคหรอกครับ ความสามารถของเขาต่างหาก
นะ
เฮ้ยขนเจ้าของอะไรมามากมายเนี่ย
<laughs> ถุงนี้มีเสื้อกางเกงผ้าขาวม้า
เออ
และอันนี้ก็เป็นของกิน
อ๋อ เอา
และนี่สำคัญก็คือด็อกเตอร์มาร์เทน
อะไรวะมาติน ฮะอะไรมันอะไร
รองเท้า
ฮะรองเท้าเหรอ โอ้โห
เนี่ยพี่หินตะเอื้อนะพอได้อะไรมานะเก็บเข้าตู้หมดอะไม่เคยออกมาใช้หรอก
น้าจะให้ใครก็ได้นะครับผมไม่ว่า
เฮ้ยรองเท้าเนี่ยเหรอ ไม่ข้าไม่ให้ใครหรอกของดีๆใครเก็บข้าไว้เสียดาย
โอ้เป็นอย่างนี้ยันเลยให้คนอื่นเขาไปบ้างแจกเขาไปบ้างอะ
ไม่ได้เรื่องข้า
หวังผลดินะพูดอย่างนี้
โอ้สวยเว้ยสวยสวยข้ามาสวยเว้ย สวยโอ้โห
แหม เดี๋ยวนี้มีมือทงมือถือ
ทะลึ่งทะลึ่งไอ้ก้างฮัลโหล
พี่หินเหรอ มีข่าวดีรู้เปล่า
ข่าวดีอะไรของแกวะ
เออน่ะข่าวดีที่สุดในโลกเลยแล้วกัน
มาอยู่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็ต้องกลับอีกแล้ว เฮ้ย
ถ้างานมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ มันสำคัญกว่าเที่ยวในหิน
งานก็สำคัญอยู่หรอฮะ แต่มันไม่ดีอยู่อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
ก็ต้องไปทำงานที่อังกฤษไม่ได้เจอคุณด้าตั้งหลายเดือนนะ
เด็ดถ้าอย่างนั้นอ่ะตั้งก็เป็นแฟนคุณด้าคนสวยได้สิ
เป็นแม่แกดิ
เอาเถอะนะอย่าห่วงเลย น้าจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
อ๋อนะครับอย่างนี้รักกันตายเลยฮะ